โอ
น้ำตาไหล้เลย
ย
เออ
พี่ออฟโอ้ย
ร้องไห้เลยพี่ออฟดีมาก
จริง โคตรดีไม่รู้จะชมส่วนไหนก่อนดี
อืม
เอาเอาเรื่องหลักๆที่เห็นชัดเจนแล้วกัน เรื่องของนักแสดง
อ่า
ทั้งตัวของของน้องโอมแล้วก็ณนนท์
แน่นอน
อืม
เล่นกันโคตรดี ดีแบบ
ขนลุกเลยอ่ะขนลุกมากอืม
ขนลุกขนลุกจริง
ดีแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ best scene จะไปไหนได้ ถ้าไม่ใช่ซีนที่แบบว่าจูบกันตรงดาดฟ้า
อืม
เนาะ
จูบแบบว่าบอกความรู้สึกของกันและกันที่มีให้กันแบบ
มันคือเขาเรียกว่านะมันมันบิวมาก่อนไง
เออมันบิวมาก่อนแล้ว แล้วแล้วเหมือนคนดูพอได้ดูมันก็ค่อยๆแบบไต่
อืม ใช่
อืมแต่
แล้ว
ระดับไป
ระดับ
คือคือมันมันเหมือนมันอั้นมาตั้งแต่พอตอนที่พัดเริ่มคุยกับตัวเองว่า
เรื่อยๆอ่ะ อืม
จริงๆรู้สึกยังไงกับปราณอะแล้วมันเลยทำให้เห็นแบบว่าตัวละครนั้นมันเหมือนเหมือนมันอั้นอะ
เออ
เออมันเก็บมาเรื่อยๆใช
แล้วว่าค่อยเก็บมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันมาปะทุแรงขึ้นก็คือตอนที่เรื่องเพลง
่
อ่า เรื่องเพลงที่ที่ที่พี่เสถานตอนแรกบอกว่า
อ่า
อืม
เพลงที่เคยแต่งด้วยกัน
อ่าฮะ
แล้ววันนี้เป็นคนอื่นที่ไปเล่น
เอาไปเล่นกับคนอื่นอืม
เออ
เออเขาไม่ได้เคืองนะที่เอาไปเล่นแล้วได้รางวัล เขาเคืองที่ว่าเอาไปเล่นกับคนอื่นนั่นแหละ
อืม อ่าฮะ
ใช่
มันก็เลยแบบเก็บกดเนาะเก็บไปเยอะ
อ่าแล้วแล้วเป็นความคิดของเขาที่คิดว่าวัยเนี่ยเหมือนจะมีอะไรบางอย่าง
อ่ามี
อ่
มี something
something
า
บางอย่างกับปลานคือ
แบบรู้สึกสนิทกับปราณ
เ
เอ
มากเป็นพิเศษ
อ คือ
ออ
ช่วงนี้อ่า
สมองเขาเหมือนคิดไปแล้วอ่ะ
คิดไปแล้ว
ใช่
เออแล้วเหมือนมองเห็นว่าแบบว่าอืมเพลงนั้นคือเพลงที่ฉันเคยเล่นกับเขา
ใช่
อะไรเงี้ย
แล้ววันนี้คือไปเล่นกับไฟ
วัยอืม
อ่า
แล้วก็อุตส่าห์มารอใต้ใต้ใต้หอเนาะก็จะคุย
อ่าฮะจะซื้อเอ่อนมข้น
นมข้นเออเรื่องนมข้น
อ่า
คืน
ก่อน
เออ
เออ
tie-in โคตรเนียน เนียนกิ๊บ
อยู่เฉยๆนมข้นก็เป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าแม่งเขากำลังจะซื้อมาคืนอ่ะ
ก็เป็น เออ
ใช
ของมัน่กลายเป็นของสิ่งสำคัญที่แบบว่าเฮ้ยกำลังจะคืนแล้วแต่แบบว่าเขาดันมากับอีกคนหนึ่งที่เราแบบเหมือนกำลังคิดอยู่ว่าคนเนี้ยกำลังเป็นศัตรูหัวใจ
อืมอืม
ใช่
อะไรเงี้ยเออ
แล้วปูมาโคตรเนียน ปูแบบนมข้นหวาน ตานี้อ่ะ
อืม
แบบเป็นสิ่งสำคัญที่แบบว่าทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆ มันไม่ใช่อยู่ดีจะมาแล้วก็หายไปไง
อืม อืม
อ่าอ่า
แต่มันมามีมันมี story ของมัน
อ่ะฮะ
แล้วก็นั่นแหละ มันพาไปสู่ใน part ต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบ
อืม
อืม
เออ นี่คือโคตรดีจริง แล้วฉากทะเลาะกันคือแบบ
ซีนนี้ก็เป็นเออ
สามคนเลยนะ ดีหมดเลย
เล่นดีมากตอนแรกเราคิดว่าแบบเบสซีนอ่ะฉากคือ
คือส่งกันแบบอืม
จะให้อนาน
ฉากทะเลาะแล้วนะเออพอมาเจอฉากจูบคือแบบ
ใช่ ต้องบอกว่าฉากเนี้ยไม่ได้เตรียมใจมาด้วยซ้ำว่าจะมี
เรียบ ใช่
จะมีเออ
อะไรเงี้ยเออ
แต่มันบิวมาแล้ว แล้วมาฉากนี้คือมันดีทุกอย่าง
อืม
ทั้ง dialogue การพูด การเว้นจังหวะ เว้นช่วง การถ่ายทอดสีหน้าอารมณ์
อืม
เออแล้ว
อ่ะฮะ
sound ประกอบ
น้องๆเล่นดีมาก
เอยอะไรแบบส่งว่าถึงจุดจุดหนึ่งกูไม่ไหวแล้ว
อืม
ใช่
จูบแม่งเลย
แต่แต่แต่ตอนแรกอะคิดว่าอาจจะแค่แบบว่าพูดความในใจออกมาทั้งหมด
เอ่อ
อืม
พูดเลยว่าแบบชอบ
ตอนแรกคิดว่าเออจะพูด
หรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนตอนสิ้นสุดหลังคำว่าไม่เนาะไม่คือรู้แล้วอ่ะเดี๋ยวจะต้องแบบ
เออ ไม่ อ่ะรู้แล้วอาจจะบอก
ไม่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 อยากเป็นเพื่อน
เพื่อน
อ่ะฮะเออ
เออ
อะไรแบบนั้น
แต่คิดว่าจะพูดแบบแต่อยากเป็นแฟนหรืออะไรก็
ใช่ใช่
เออหรือ
ว่าไป
ตอนแรกคิดว่าเราเราเออเรารอประโยคต่อมา
อยากเป็นมากกว่าเพื่อน
อ่
อะไรเงี้ย
เว้ยแต่เขาไม่เขาไม่ได้
า
เออ
พูดเขาจู่โจมไปเลย
มันแบบเป็นการแบบมองหน้ากันแล้วรู้กันอะ
อืม
เออ
ว่าแบบรู้สึกอะไรต่อกัน
เออ อ่ะฮะ
ใช่
พอพัดจูบปุ๊บทิ้งช่วงพักหนึ่งปานจูบต่อ
โอ้โห
เออ
จูบแบบให้ให้ให้รับรู้ว่ากูก็รู้สึกเหมือนกับที่มึงรู้สึกเหมือนกัน
คนนี้ก็ อดกลั้นมานานเหมือนกันเออนี่คือ
อือหือ
เออ
ความรู้สึกจริงๆที่อยากแสดงออกอะไรอย่างเงี้ย
จริงเอ้ยแล้วจูบสวยมาก
ใช่จูบดีมาก
แบบจังหวะดนตรีขึ้นคือแบบโอ้
โอ้ยจูบสวยมาก
my god
แล้วน้องน้องเล่นกันโคตรดี
เออซึ่งขนลุกไปหมดเลยคือแบบอะไรมันจะขนาดนั้นวะคือ
จริง
อืม
แบบอ้อโหนี่เลยนะในใจเลยนะเป็นซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องของปีนี้เลยที่
จริง
ที่ขึ้นหิ้ง
อืม
ติดลมบนเลยของ พวกเรา
Golden Peach อีกชิ้นหนึ่งอืม
เออเป็น Golden Piece เป็น Masterpiece อะเป็นแบบสิ่งแบบเป็นผลงานที่แบบชิ้นเอกจริงๆโหพี่ออฟพี่ออฟไม่ได้มาเล่นๆแล้วว่ะรอบนี้
ใช่
สุดยอด
ใช่
<laughs> พี่ออฟมาฆ่าว่ะ
โปโต
มาฆ่าคนดูไม่ได้อะไรหรอกมาฆ่าคนดูให้คนดูแบบอืมนะ
ใช่
แต่ทิ้งไว้ที่ตัวของปราณเองเนี่ย
สถานไปเลย
อ่าฮะ
เออ
ที่พอจูบเสร็จแล้วก็คือผละออกมาแล้วก็เออเดินออกไปซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่าความรู้สึกเขาคืออะไร
อ่า รู้สึกยังไง
อ่าใช่
เออรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ดูจากตัวอย่างต่อไปเรารู้รู้สึกว่าเหมือนมันเออมันก็พูดยากเนาะมันจะเป็นในความรู้สึกที่แบบว่าจูบไปแล้วช่างแม่งกูไม่อยากเจอหน้ามึงแล้วว่ะกู
อืม
เออมันมันคิดได้หลายอย่าง
อะไร คิดมันมันมันทิ้งได้หลาย
เออ
มันเหมือนสถานะมันกำกวมอ่ะเรื่อง
อย่าง
อืม
เพื่อนด้วยเรื่องครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ารักกันได้ไม่สนิทใจ
ใช่อืม เอ้ยแต่ตัวอย่างตอนต่อไปแบบดูแบบว่ากุ๊กกิ๊กอยู่ได้อยู
อะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่ก็ยังกุ๊กกิ๊กอยู่
่
บางแสนหรือเปล่าแอบเห็นเหมือนตลาดหนองมน
ไม่ไม่แน่ เธอปลาแห้งมันก็มีหลายจังหวัดเด้อ
เออเออใช่ไงก็แอบหวังว่าจะมามาบ้านเฮา
<laughs> ถึงมาก็มาไปแล้วไง
ใช่
มาไปแล้วก็คงไม่ได้เจออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จะไปตามรอยอย่างนี้เหรอ
เออมันจะไปตรงเรือเราจะดูซิเรือลำไหนถ้าเกิดเราบางแสนนะ
อืม
<laughs>
ก็เราคอยติดตามต่อใน อี พี หน้าว่า
อ่า
อืม
ส่วนนั้นจะเป็นยังไงโอ้โหแต่
ฮะ
ครับ
อี พี นี้คือมันมันดีอ่ะโอ้แล้ว
สุดยอด
อืม
ชอบอีตอนอีกซีนนึงลืม
อืม
ซีนที่พัดสารภาพรักกับอิง
อ่าฮะ
น้องโอมเล่นดีมาก
ใช่
อืม
เราว่าเขาต้องแบบผู้กำกับน่าจะบอกแหละว่าถ่ายทอดยังไง
อืม
การสารภาพรักโดยที่มึงไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะ
เออ
โดยที่แบบต้องรู้สึกว่าอยากระบาย
อืม
อยากพูดอะไรออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เรารู้สึกเป็นอีกซีนหนึ่งที่น่าจะเล่นยาก
เล่นยาก
เล่นยาก
เออ
มากแต่เราแบบรับรับ
มาก
รับรู้ได้เออ
สารรับรู้ได้จากสิ่งที่น้องโอมแสดงออกมาแบบว่าเออว่าตัวละครพัดมันแบบ
อืม
ใช่เพราะเรื่องนี้รู้สึกว่าการแสดงของโอมอ่ะพัฒนาขึ้นเยอะ
เป็นอย่างนี้จริงๆด
อืม
มากๆเรื่องการแสดงสีหน้าการแสดงอารมณ์อะไรอ่ะ
ี
อืม
ชัดเจนอะ
เหมือนแบบว่าพัฒนามาเรื่อยๆในทุกๆเรื่องที่เล่น
เออ
อืม
จริงๆ
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องนี้ยิ่งแบบว่าเห็นได้ชัดเจนเลยเนาะ
อืม สุดยอด
เนาะเป็นอีก
นั่นก็ซีน
เก่ง
อืมเป็นซีนที่ดีอืม
ที่ดี ที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆอีกซีนหนึ่งแต่ใดๆก็คือมาเจอซีนบนดาดฟ้ามันก็คือแบบ
<laughs> ออคิว
ได้ออคิวน้ำตาร่วงเลยจ้
มันเอาคิวว่า มันต้องให้
โอ้โ
า
แล้วอ่ะมันไม่ใช่น้ำตาร่วงมันเป็นน้ำตาร่วงด้วยความรู้สึกแบบไหนวะมัน
ห
อืม
มัน
พูดยากเนาะมันอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน
ถ้าสำหรับเราเรารู้สึกว่าเหมือนเรารู้สึกตัวละครที่มันอั้นอ่ะเหมือนกัน
ปลดล็อกเนาะ
ใช่
เออ
แบบว่าโหยเนี่ยมันคือความรู้สึกที่ปราณก็เก็บไว้ในใจมานานส่วนพัดก็แบบมั่นใจในตัวเองแล้วแล้วยิ่งพอเห็น
ใช่มันอัน
อืม
เนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยมันถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันแบบเออมันแบบมันยอมรับสักทีอะไรอย่างเงี้ยสัก
เออ
เออ
ทีเออ
เออ
เนาะเราก็เลยรู้สึกแบบว่าน้ำตาไหลน้ำตาไหล
อืม
อืม
เพราะว่ามันก็แบบปลดล็อกแล้วอะในความรู้สึกเขาทั้งสองคน
เออเหมือนเราก็ปลดล็อกไปกับเขาด้วยอะไรอย่างงี้
อืม
เออแล้วแบบนั่นแหละหลายๆอย่างมันบิ้วซาวมันก็บิ้วไงดนซาวประกอบดนตรีมันก็บิ้วบิ้วให้เราแบบอืมถึงจุดจุดนี้ละแม่งก็คือแบบนั่นแหละหนา
ใช่ใช่
นั่นแหละ
อืม
โอ้โห
นะ
อี พี นี้คือแบบสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดจริง
โม
สุดยอดทุกอย่าง
เฮ้ยเราเราแอบไปด้วยกันเนาะ moment เออเอออิงกับพา
ๆอิงกับพา
นี่ก็ผ่าอ่าฮะ
เออ
ก็น่าจะใช่แหละมั้ง
สาวป้อนไอติม
เพราะว่าพระพาก็บอกอยู่ว่าถ้า
ถ้าเป็นพาพาลุยแล้วนะ
พาลุย
ผู้หญิงคนเนี้ยพาบอกผู้หญิงคนเนี้ยไม่ธรรมดาไม่เหมือนคน
อืม ไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่น
เออ
อื่นจริงว่ะพี่อะไรเงี้ยถ้าเป็นพานะพาลุยเลย
พาลุยแล้ว
อ่า
เออ
ก็เพราะว่าเป็นพาไงพาเลยจะลุยแล้วเออ
ใช่
<laughs>
ต้องนั่นแหละนะเพราะว่าสายตาตอนที่อิงมองพาเรื่องขนมหวานเนาะ
อืม
อ่า
เหมือนมันคุยไปด้วยความที่แบบว่า
อ่ะสบายใจด้วยเออ
สบายใจมันก็จะแบบสายตามันแบบวิ้งวิ้ง
เออ
อืมมันไม่เหมือนกับมองพัดอ่ะเออ
หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออแต่กับพัดนี่คือไปเรื่องเลยนะ
หรืออาจ หรืออาจจะสร้าง
ใช่
character ให้ดูแบบว่าเออให้เราแบบว่าได้คิดแล้วก็จินตนาการเอาเองอะไรเงี้
กุ๊กกิ๊กเออฮะ
เออจะแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักกันไปนะครับแต่เนี่ยมันก็คือเป็นดราม่าที่มันจบแล้วในส่วนของความรู้สึก
ยเออ อืม อ่ะฮะ
พอทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดหรอกแต่คือการแสดงมันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ารู้สึกไงต่อกัน
อ่ะฮะ
ใช่
ทีนี้ต้องเราดูต่อแล้วว่า อี พี อ่าใน อี พี ภาคอื่นๆมันจะมีดราม่าอะไรเพราะว่าเพื่อนก็ยังไม่รู้
ถัดถัดไป อืม
อืม
นะเพื่อนยังไม่รู้เรื่องว่า
อ่าเพื่อน
ต้องเคลียร์กับเพื่อนอีก
ใช่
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 แล้วแล้วมันจะแบบเปิดเผยว่ายังไงให้เพื่อนรับรู้ได้ว่าเออจริงๆแล้วพวกกูรู้สึกไงต่อกันนะ
อืม และด่านท้ายที่สุดก็คือครอบครัว
ใช่
โอ้โห
อืมจะผ่าน
นั่นคือ
ฉันไม่อยากไปถึงอันนั้นเลย
จะผ่านด่านนี้ยังไง
นั่นคือด่านที่ใหญ่ที่สุด
ใช่
อย่าเออมันเป็นด่านที่ใหญ่สุดเลยแล้วนั่งย้อนกลับมาอย่างเงี้ยคือวัยไปบ้านปานได้สบายใจ
อืม อ่า
แม่ happy
อืม
อืม
แต่ตัวกูล่ะตัวพัดเองล่ะแม้แต่แบบว่าจะไปเหยียบที่หน้า
เออ จะไปเออ
แค่เห็นหน้ากัน
บ้านอ่ะ
ยังไม่ได้เลย
ยังด่ากันเลย
ยังไม่
อะไรเงี้ย
เออ
ได้เลยนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่แบบว่าพัดอึดอัดเนาะมา
เออ
อืม
ตลอดก็นะ
แต่ขอชมน้องจิมมี่นะในซีนอ่ะย้อนวันนิดนึงซีนที่ทะเลาะกันเนี่ย
อ่ะฮะ
อืม
ถือว่าเป็นซีนหนึ่งที่รับส่งได้ค่อนข้างดีสำหรับน้องจิมมี่
ใช
น้องจิ
ก็แบบว่า
่
มมี่ใช่
เรารู้สึกจริงๆแล้วว่าแบบว่า
ห่วงเพื่อน
เออห่วงเพื่อนเป็นห่วง
อืม
อย่าปกป้องเพื่อน
กลัวแบบไอเนี่ยมันจะมาหาเรื่องเพื่อนเราแล้วคือแบบพอทุกพอสามคนอ่ะส่งสารกันได้ถึงปุ๊บ
อ่า
ฉากทุกอย่างก็เลยดูแบบว่ามันแบบสมจริง
เลียว
อ่า
อ่ะเออมัน
อ่ะมันโคตร
ใช่
สมจริงมากเลย
เลียวอ่ะมันแบบเหมือนเพื่อนผู้ชายทะเลาะกันจริงๆ
แล้วมันเราเหมือนเราอยู่ในสถานการณ์แล้วแบบว่าเห็นคนทะเลาะกันเรื่องเนี้ยจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
เออชอบประโยคที่ที่พัดพูดแต่เราพูดไม่ได้นะว่าประโยคอะไร
เออ อืม
มึงเป็นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไร
อ่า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 
เออ
แม่งคือแบบผู้ชายหาเรื่องกัน
เออมันมันด่ากันอย่างนี้จริงๆ
อืม
เออเมื่อก่อนตอนที่แบบยกพวกไปตีกันก็มันก็
ใช่
อ่ะฮะ
พูดกันนี้แหละมึงเป็นตุ๊ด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 อะไรมึงจะเอาป่ะอ่ะไอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยเอาว่าไปอะไรอย่างเงี้ยตุ๊ดตุ๊ดคือแบบเสียงดูดอะนะ
เออ เออ
อืม
เออ
<laughs> จุดจุดจุดอ่ะจุดจุดจุดอ่ะ
จุดจุดจุดอะนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโคตรเลียวนะ
โคตรเลียว
อ่ะฮะ
ชอบจริงแบบโอ้ดีไปหมดแล้วตอนฉากในผับในร้านอาหารในบาร์ใช่ไหม
ใช่
อืม
ไวก็เอาคืน
ไว้เอาคืนนิดนึงขอนิด
เพราะว่าเขาเคยโดนมา
อืมขอคืน
นึง
ก่อนทุกคนต้องไม่
นิดนึงเขาเคยโดน
เออ
ลืมนะ
ประจานถ่ายคลิปประจาน
เออ
เออแถมแบบพวกเพื่อนๆพัดแล้วก็หาเรื่องครั้งนี้เขาก็เลยเอาคืนไงมันก็สมเหตุสมผลอยู่ใน
เออ อืม ใช่
อ่ะฮะ
ส่วนนั้นแต่นั่นก็เคลียร์ไปแล้ว
อืม
อ่ะ
สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องไปรอดูต่อแล้วว่า อี พี หน้าจะเป็นไงเพราะว่าจากตัวอย่างก็น่าจะเริ่มหวานแล้ว
ครับ ครับ
อ่า
เออก็น่าจะฮิวใจได้บ้างนะครับโอเคแต่นี้ก็จบเรื่องผมสำหรับ
อืม
R Reaction แค่เพื่อนครับเพื่อน Bad Buddy Series ใน อี พี ที่ห้านะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ฝาก แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ